สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะมา เอ่อทำการเทส ถังฉีดยาให้ดูนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นถัง ถังเลดนะครับ คือผมตั้งไว้ เอ่อพอดีแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ คือเราเราจะปรับกระจายปรับปรับได้ที่หัวเลยครับผม แต่นี่ผมเทส ให้ดูนะครับผม ก็ถือว่า ผมเทสอยู่ในเกณฑ์ มาตรฐานปกติครับ แต่ถังนี้ เป็น ปั๊ม เธอเธอ คือ ผมจะตั้งไว้ ประมาณเท่ากันครับ แต่อันนี้ความแรงจะทำให้เป็นละออง ถ้าเราจะปรับ ที่หัวได้ได้เหมือนกันครับผม ดูครับ พุ่งแรงเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าเราจะตั้ง ตั้งให้เป็นออโต้ ตั้งให้เป็นออโต้นะครับผม เราก็ ดันตัวนี้ลงไปครับ นี่นะครับ มันจะดัง เป็นออโต้ตลอดสมมุติว่า มันจะทำเพิ่มเพิ่มความแรง เวลาเรากดหัวที หัวหัวจะกระดกเลยครับ คือความแรงของมันครับ แต่ถ้าเราตั้งแบบนี้จะทำให้เปลืองแบตเตอรี่นะครับผม เราก็ทำตามปกติ อ่า เราคลายออกมาหน่อยนึง แต่ถ้า เราคลายแล้ว มันไม่ตัด ให้เราหาโซเนกหรืออะไรก็ได้ที่เป็นสารหล่อลื่นให้มาฉีดตรงนี้ครับ แล้วหมุนเข้าหมุนออก หมุนเข้าหมุนออก ถ้าไม่หาย ให้ทำการเคาะอย่างนี้ครับผม เคาะเบาๆนะครับ ถ้าเราจะให้เป็นออโต้แต่มันจะเปลืองแบตเตอรี่นะครับ คือเรา ตั้งให้เป็นปกติก็คือตั้งให้มันตัดก็คือคลายออก แต่ถ้าให้เป็นออโต้เราก็กดลง สังเกตนะครับ ได้ยินเสียงปั๊มไหมครับ ปั๊มจะทำงานตลอด ทำให้เปลืองแบตเตอรี่นั่นเองครับ วิธีที่ดีที่สุดคือเราคลายออก คือตั้งให้ความแรงมาตรฐานแล้วแบตเตอรี่ก็จะใช้ได้ทั้งวันนั่นเองครับผม ครับผมก็จะมาบอก สาระ เอ่อเทคนิค เอ่อการใช้ถังฉีดยาประมาณนี้ครับผม คือถังผมมันจะเป็นถังดัดแปลงอาจจะ ผู้ชมอาจจะเอาไปต่อยอด ดัดแปลงได้ได้ทุกรูปแบบนั่นเองครับผม จะทำแบบเอ่อ เป็นถังเลดหรือว่าถังไอ ฉีดยาที่ใช้เครื่องแล้ว ไม่ต้องการใช้เครื่องเราก็มาถอด ถอดออกแล้วก็ซื้อปั๊มซื้อแบตเตอรี่ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพ้ถังตัวนี้เองนั่นเองครับ แต่คือ มันแพงเฉพาะช่วงแรกแต่ แพงเฉพาะช่วงแรกแต่การใช้งานขึ้นอยู่กับการรักษานั่นเองครับผมก็จะ ไม่ต้องซื้อน้ำมัน ก็คือชาร์จแต่แบตอย่างเดียว นั่นเองครับ คือน้ำมันใช้เยอะก็ซื้อน้ำมันเยอะใช้น้อยก็ ซื้อน้ำมันน้อยแต่ แบตเตอรี่ อายุการใช้งานสองปีขึ้นไปครับผมแบตจะเริ่มเสื่อม ก็ถือว่า ชาร์จอย่างเดียว ก็คือเปลืองแค่แบตเตอรี่เต็มที่ก็ห้าหกร้อย หรือ Lazada ก็ถูกลงมาหน่อยก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณหกร้อยก็ใช้ได้ทั้งสองตั้งสองปีแต่ถ้าเราซื้อปั๊มเครื่องมา บางทีก็สตาร์ทยากมั่งติดแล้วก็ ดึงยากมั่งทำให้เปลืองแรงนั่นเองครับผมผมก็เลยใช้ แบตเตอรี่แต่ลูกหนึ่งก็หกร้อย เปรียบเทียบกับซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำมัน เอ่อทั้งเดือนไล่ดูแล้วมันมันเกินหกร้อยนะครับผมผมก็เลยแบตเตอรี่ลูกหนึ่งใช้ได้ตั้งสามปี ไม่ ประหยัด ประหยัดไปงบได้อีกเยอะนะครับผมครับผม คลิปนี้ใคร ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมที่จะเป็นแนวทางให้สำหรับ คนที่ชอบ ดี ไอ วาย นะครับสวัสดีครับ